สวัสดีจ้า มาลาบไก่บ้านจ้า นี่จ้า ผักแก้ม ผักแก้มเฮา ดอกทานตะวัน สะเดา ใหญ่เดี๋ยวจะไปเก็บไปยอดไอ้ไอ้หยังก่อนนอดยอดยอดมะลาที่ท้ายลงน่ะจ้ะ นี่จ้ะไก่ลวนเรียบร้อยแล้วรอให้เย็น ลวนเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยจ้าลวนแล้ว ลวนก็ใส่รสดีน้อยนึงจ้ะลวนมันเข้ากัน นี่ลงเตงลงเตรงลงเตรง ลาบไก่บ้านจ้าลาบไก่บ้าน มะนาวใส่ครึ่งลูกไปเลยจ้า ถ้าน้ำมันหลายก็ต้องใส่พอดีพอดีเลยจ้าเด้อ อันนี้น้ำมันบ่ค่อยหลายอ่ะน้ำมะนาว สงสัยจะเป็นลูกพุ่นละคือ ไก่น่องหนึ่งจ้ะไก่หนึ่งน่อง ไก่โอ้ย ไก่หนึ่งน่อง อืม หน้าบ่ค่อยมีน้ำเลย หน้าบ่ค่อยมีน้ำเลย เอาหอมใส่เลยจ้าบัดนี้ หอมมาได้หั่นอยู่ หั่นหอมหั่นหอม มันยาวไปกับ ไปเลยจ้ะ นี่เลย นาวใส่แล้ว เรียบร้อยจ้าหั่นหอมใส่เรียบร้อยแล้ว อ่า ผงนัวผงนัว โอ้ยผงนัวเหลือน้อยเดียวใส่หมดเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาน้ำปลา น้ำปลาใส่เครื่องทัพพีก่อนจ้ะไก่น่องหนึ่งเพราะว่าเราใส่ไอ้รสดีไปแน่แล้ว พริกป่นพริกป่น พริกป่นแล้วแต่เรามักเผ็ดมักบ่เผ็ดเด้อจ้ะเด้ออันนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้ เลยบ่ใส่หลายจ้ะ พริกตำเอง พริกเราตำเองเรารู้ บ่ได้ใส่อิหยังทั้งนั้นเลย แล้วก็ข้าวคั่วก็คั่วเองนะจ้ะ ข้าวคั่วเองข้าวคั่วเองมันจะหอมคั่วคั่วก็คั่วเองบักพริกก็คั่วเองพี่น้อง บ่มีไปงานคั่วพริกคั่วคั่วไว้ อ้าว อันนี้ รวมรสรวมรส หอมใส่เลยจ้า บ่ต้องมาลีลาหยังมากมายบ่ต้องกรองบ่ต้องหยังพี่น้อง เต็งตองมักแบบเพียวๆเรียวๆไปเลยจ้ะโอ้ยหอมใส่เหมือดดอกคนมันสิบ่อันนี้บ่บัด อันที่จริงคนละก่อนจะใส่หอมเด้อพี่น้องหอมมันจะบ่ยุบ อันนี้รู้สึกว่าจะพิสูจน์แน่อยู่ โอ้ เป็นแต่เผ็ดจ้ะ ซิมน้ำซื่อดอก มันบ่เปรี้ยวพี่น้อง เห็นบ่บักนาวบ่มีน้ำ บักนาวแพงบ่มีน้ำ เอาหมดหน่วยเลย มันมีน้ำหลายก็ต้องเอาไอ้น้ำปลาสิจักครึ่งทัพพีจ้ะ โอเค เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้ว อ่ะ มาตักเลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า สะระแหน่พอมี เดี๋ยวไปเก็บหน้าบ้าน ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านอยู่จ้า เดี๋ยวค่อยมาโรย ตอนนี้คือเอาแค่นี้ก่อน นี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ไก่บ้าน เรียบร้อยแล้วจ้า ไก่บ้าน หน้าตาจะออกมาแบบนี้จ้า แล้วก็พร้อมด้วยผักแกล้ม บ่ได้เคยกินเลยจ้ะ ยอดไอ้ ทานตะวันจ้ะ ทานตะวันอ่อน แล้วก็เขือ นี่ล่ะ สะเดา เดี๋ยวจะไปเก็บไป ยอดมะระอีกมาเพิ่มอีกยอดหนึ่ง คลิปนี้แค่นี้ก็ได้จ้าเด้อ เจอคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้เต็งตองชาแนลจ้า